สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะเราก็ห่างหายกันไปนานมากๆ และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะ ใครแค่เห็นนะคะก็คิดออกแล้วว่าที่นี่คือที่ไหน ที่นี่นะคะค่าเข้าก็ราคาเบาๆมากๆก็คือ 20 บาทนะคะสำหรับเด็ก ผู้ใหญ่ก็ 30 บาทค่ะ ต่างชาติก็ 150 บาทนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะเรามาพร้อมฝนเลย แต่ว่าตอนนี้ที่ถ่ายนะคะ ทุกคนก็ประมาณ 8 โมงเช้านะคะ แดดก็รำไรรำไรสวยๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศกำลังดีมากๆเลย ต้นไม้ที่นี่นะคะดูอายุเยอะมาก อันนี้ก็ต้นมะขามนะคะ แล้วก็เถาวัลย์ตรงนี้นะคะ น่าจะมีอายุที่เก่าแก่มากๆ น่าจะหลายหลายปีมากๆเลยนะคะ สวยดูมีเสน่ห์มีมนต์ขลังมากๆ สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานโบราณ มีประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าเรื่องราวความเป็นมาที่แบบโอ้ หลายๆเรื่องราวเป็นปราสาทเก่าแก่ของจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ ที่นี่ที่เราเห็นตั้งแต่ถ่ายเข้ามาตั้งแต่เดินเข้ามานี่คือสะอาดมากๆ เศษใบไม้นี่คือน้อยมากๆจนแทบไม่มีนะคะ ตอนนี้เราเดินเข้ามาที่ปราสาทแล้วนะคะ โอ้การก่อสร้างที่นี่คือโอ้โหสุดยอดมากๆ Amazing มากๆเลยค่ะ เหมือนเอาหินมาทับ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 กันขึ้นไปนะคะ โอ้คนสมัยโบราณนี่เก่งมากๆเลย เพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ หลายๆคนคงจะเคยเข้ามาที่นี่กันบ้างแล้วนะ เราสำหรับเรานะคะ ครั้งนี้คือน่าจะเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามา แล้วก็ได้ถ่ายวิดีโอเอาบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนที่เรามองเห็นตรงนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ นี่คือบรรยากาศ รอบๆเดี๋ยวเราจะพาเดินออกไปข้างนอกกันนะคะ ตอนนี้เราจะพาเดินดูข้างในกันก่อน โอ้สวยมากๆเลย มีทั้งเหมือนรอยที่เกิดจากการไหม้นะคะ แล้วก็จะมี สีเหลืองๆที่เราเห็นนี่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะคะทุกคน บรรยากาศที่เราเห็นวันนี้โชคดีมากๆเลยมาแดดก็ไม่ร้อนมากนะคะ และออกจากครึมๆซะด้วยซ้ำไป ถือว่าดีมากๆเลยค่ะ บรรยากาศครึมๆแล้วมาเที่ยวประวัติศาสตร์ สถานที่ประวัติศาสตร์แบบนี้นะคะก็ ดีมากๆ แล้วก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะคะ ประทับใจมากๆเลย ครั้งนี้นะคะ เราได้มาเที่ยวได้มาชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมี อันนี้ค่ะ ใครจะรู้เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยก็อ่านได้นะคะ ที่นี่เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้านะคะ แล้วก็ปิด 6 โมงเย็น ก็มีเวลาให้เราได้เดินเข้ามาชมประวัติศาสตร์สถานที่ แห่งประวัติศาสตร์แบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ใครมีเวลาก็ที่มาจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ปราสาทเมืองต่ำที่นี่บอกเลยว่ามาแล้วจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ สวยมากๆ บางคนสำหรับที่เรามาดูวันนี้นะคะ มีคนมาทำพิธีตรงนี้ด้วยค่ะ ตรง เขาเรียกว่าจะมีพญานาค คือจะมีที่เราเห็นเราพยายามไม่ถ่ายให้ติดคนนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังทำพิธีอะไรสักอย่างเหมือนน่าจะเป็นคนใส่ชุดขาวนะคะ ที่จะมาทำพิธีเกี่ยวกับพญานาค หรือว่ามาขอพรหรือมาแก้บนอะไรสักอย่างเราไม่แน่ใจ ตอนนี้เราจะพาเดินหนีเขาออกมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ติดให้เขาได้ทำพิธีกันได้สะดวกสะดวก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชม ดูข้างบนนะคะ ที่เขาก่อสร้างทำขึ้นมา สวยมากค่ะ นี่ชมแบบรอบๆเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินออกไปอีกฝั่งหนึ่ง ข้างนอกตรงนั้นนะคะ ที่เรามองเห็นประตูถัดไป ตรงนั้นพอเราเดินทะลุออกไปนะคะ ทุกคนคือสวยมาก ก็สะอาดสะอ้าน จะโล่งสีเขียวนะคะ ตัดกับปราสาทหินแบบนี้คือ ต้องชื่นชมคนที่ดูแลรักษาที่นี่นะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่คือดูแลได้ดีมากๆ สะอาดมากๆ บรรยากาศที่นี่นะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มปรอยๆมานิดหน่อยแล้วนะคะ แต่เราก็ยังถ่ายได้อยู่ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆคลามๆมาแล้วนะคะ นี่บรรยากาศตรงนี้นะคะ ข้างนอกตรงนี้เป็นลานกว้างๆเลยค่ะทุกคน เขียวขจี มีบ้านเรือนใกล้ๆบ้านเรือนผู้คน ต้นไม้นะคะ บรรยากาศคือดีมากๆเลยวันนี้ สวยมากๆ ฝนก็ปล่อยๆแล้ว เขียวสวยด้วยช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะคะ ใครที่มาก็ต้องพกร่มมาด้วยนะ สำหรับเราวันนี้นะคะ โชคดีที่ถือร่มเล็กๆมานะคะ หลายๆคนที่น้องๆเขาที่มาเที่ยววันนี้นะคะ ไม่มีร่ม เราก็ได้ช่วยเขาให้ไปหาที่พัก เพราะว่า ถ้าฝนตกลงมาตรงนี้นะคะ บางจุดบางที่น่ะ ถ้าฝนสาดแรงๆคือเปียกแน่นอน เพราะว่าไม่มีที่ให้เราหลบฝนเลย ต้องเดินออกจากปราสาทนะคะ ออกไปข้างนอก ตรงนั้นมันก็จะมีซุ้มให้เราพักอยู่ ตอนนี้เรายังเดินกลับเข้ามาตรงที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะ โอ้สวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ไม่ร้อน ว่าอยู่ไปนะคะ ตรงนี้ขนาดแค่เราดูตรงนี้นะคะ เรารู้สึกถึงตอนที่ไปเที่ยวจริงๆในวันนั้น จะรู้สึกดีมากๆ และตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สวยมาก เราเดินเข้ามาตรงจุดนี้ก็ โอ้เสียดายนะคะ มีคนมาวาดรูป ไปวาดรูป เขียนอะไรไม่รู้นะคะ ตรงผนังข้างบนนี้ รู้สึกแย่มากๆเลยที่เห็นแบบนี้ คือตรงนี้นะคะ เขาดูแลรักษากันแบบดีมากๆ แล้วก็จะมีคนไปเขียนแบบนั้น ไม่ดีเลย ใครที่มาเที่ยวนะคะ ที่นี่ก็ต้องขอฝากไว้ว่าเราต้องอนุรักษ์ ความเก่าแก่ ไม่ควรไปขีดเขียนอะไรเนาะ เพราะเท่าที่เห็นนี่ก็จะมีหลายๆจุดนะคะ และจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยมากค่ะทุกคน ดูจากตรงนี้ ว้าว ตรงนี้ก็จะเป็นหินที่แบบเกิดจากการ เกิดกัดกร่อนของเวลานะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าน้ำฝนนะคะ หลายๆครั้งที่นี่เคยมีน้ำท่วมช่วงที่น้ำท่วมใหญ่เนาะ แต่ตอนนี้ก็บูรณาการขึ้นมาก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม บรรยากาศข้างนอกตรงนี้คือโอ้สวยมากๆ บรรยากาศดีฝนปรอยๆ ไม่ร้อนเดินแบบสะดวกสบายมากๆคนน้อยด้วยค่ะโชคดีที่มาเช้าๆใครที่ไม่อยากแบบยังมาถ่ายเอาบรรยากาศสวยๆแล้วคนไม่เยอะแบบนี้ก็ต้องมาเช้าๆนะคะทุกคนแนะนำเลย ที่นี่มาจะไม่ผิดหวังเลย หลังจาก ออกจากที่นี่คุณสามารถขับรถตรงขึ้นไปแล้วก็ไปเที่ยวตรงนี้จะเป็นจุดแรกก็ได้นะคะใครที่จะพักเที่ยวที่นี่ก่อนมาชมที่นี่ก่อนนะคะแล้วก็จะขับรถขึ้นไปจนถึง ปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะปราสาทหินพนมรุ้งข้างบนก็จะสักประมาณ เกือบ10กว่าโลนะคะขึ้นไปจากตรงนี้บรรยากาศสองข้างทางก็เขียวชอุ่มเย็นมากๆสำหรับคลิปนี้เราก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะหากมีอะไรผิดพลาดพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ